จิ๋วแต่แจ๋วเล็กพริกขี้หนูแน่นอนครับ เล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันรถละหกแสนกว่ามาขายสองแสนกว่าตัวท็อปสุดของเขาแล้วอะ High Plus ท็อปของปีสิบห้าปีนั้นแหละไมล์แสนสี่มือเดียวป้ายแดงนี่ไงเข้ากันมาละปากมัดหน้าเนี่ย <laughs> ตัวนี้นะเป็นมาสด้านะ หนึ่งจุดสาม High Plus ปี สิบห้า ห้าประตูป้ายแดง หกแสน หกแสนฝ่าตอนนี้เหลือแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้ามาจากคลิปนี้ช่วยแชร์ลดอีก หมื่น เหลือ สองสี่เก้า และผ่านการตรวจ One Two Car Inspection ด้วย ช่วงล่างคันนี้ทำแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองขับว่าทำแล้วอ่ะมันจะเสถียรแค่ไหน ไป ไอเสือลุยบุกไอสองช่วงล่างเข้าโค้งนะเข้าโค้งนะช่วงล่างดี การขับขี่คันนี้เร้าใจมากแล้วผมบอกเลยโคตรประหยัดเลขไมล์แสนสี่ไม่เยอะปีสิบห้ารถสิบปีต้องสองแสนถูกไหมอ่ะเนี่ยตะเกียกกระแทกหลุมแรงๆนี่เห็นไหมเป็นปกติของรถไซส์เล็กต่อให้ทำมาแล้วยังไงก็มีกุกกักเวลาลงหลุมนะลงหลุมนะแต่ถ้าไม่หลุมหนักๆอ่ะไม่มีเสียงเลยเห็นไหมช่วงล่างได้แค่นี้คุ้มค่ากับราคาที่เราขายแล้วอย่าดูหน้าผมมากนะผมเพิ่งไปเล่นลิเกมายังไม่ล้างหน้า
เป็นลิเก นะจ๊ะ
ปากไม่แดงไม่มีแรงทำงานสิ่งที่ได้ความคุ้มค่าได้สีอันนี้เป็นตัวสีขายของเขาสีแดงได้เป็นห้าประตูเปิดง่ายใส่ของได้เนาะขับขี่คล่องตัวเนาะเล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันจิ๋วแต่แจ๋วเล็กพริกขี้หนูแน่นอนครับ Mazda สองเนี่ยการขับขี่ถ้าเทียบกับรถ segment ที่ใหญ่กว่าแบรนด์อื่นนะของเราเกาะเท่าไซส์ M การเร่งแซงดีมากประหยัดน้ำมันล้อแม็กยางดีเลยภายนงภายในเบาะหนังรถละหกแสนกว่ามาขายสองแสนกว่าตัวท็อปสุดของเขาแล้วอะ Mazda สองนะ High Plus ท็อปของปีสิบห้าดูจากคลิปเนี่ยกล้องใหม่วันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยหน้าหล่อไหมหน้าใสไหมคอมเมนต์ดูนะมันหล่อเกินจริงป่าวะ Mazda สองปีสิบห้าตัว High Plus เบนซินนะห้าประตูไมล์แสนสี่มือเดียวป้ายแดงจากสองห้าเก้านะเหลือสองสี่เก้าต้องแชร์จากคลิปนี้จะได้ราคานี้นะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไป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 